สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะทุกคนตอนนี้น้องก็อยู่ในป่านะคะซึ่งไม่ได้หนีออกจากบ้านนะคะทุกคนเห็นสะพายเป้อย่างนี้นะคะก็พอดีว่าน้องจะมาทดลองใช้ชีวิตในป่านะคะซึ่งถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะคะเราหลงทางนะคะไม่ได้พกอะไรนะคะแต่ว่าที่เราต้องพกเนี่ยน่าจะเป็นมีดนะคะเรามีแค่มีดเล่มเดียวนะคะเราจะทำยังไงนะคะหรือว่าเราจะก่อไฟยังไงนะคะน้องจะมาทดลองค่ะว่าจะก่อไฟติดไหมนะคะจากวัสดุธรรมชาตินะคะค่ะเพราะว่าน้องก็ไม่เคยนะคะพอดีว่าเมื่อก่อนเข้าค่ายลูกเสือเขาก็ไม่ได้สอนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ใช้ไฟแช็กค่ะแต่ว่าวันนี้หนูจะทดลองใช้จากวัสดุธรรมชาตินะคะไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วนนะคะก็มีสองอย่างนะคะ ไม่รอดก็ร่วนนั่นแหละ <laughs> ค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะน้องก็มีคนถือกล้องคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือน้องเหมียวค่ะเดี๋ยวเราทักทายหลังกล้องนะคะเพราะว่าน้องเหมียวบอกว่าไม่ออกกล้องกับน้องนะคะจะขอแค่ ให้ทุกคนได้ยินเสียงก็พอนะคะสวัสดีค่ะน้องเหมียว
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อค่ะว่าเป็นน้องเหมียวนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้หนูไล่กลับบ้านก็ไม่กลับนะคะนี่ค่ะสิงโตค่ะหมาที่มันต้องอยู่ในเมืองนะคะแต่อันนี้กลายเป็นหมาป่าแล้วค่ะ
แมว
<laughs> ค่ะทุกคน
สิงโต
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะเพราะจะได้หาที่ก่อไฟนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ย ใบไม้ร่วงเยอะค่ะเราก็ต้องแบบ ทำแนวกันไฟไว้นะคะเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ย มันจะลามไปที่อื่นนะ <laughs> พูดเหมือนตัวเองจะก่อไฟติดนะคะติดไม่ติดไม่รู้นะคะค่ะเดี๋ยวตามน้องไปเลยค่ะ โอ้ยมันเป็นลูกอะไรอะเหมียว
นะ
เนี่ย มันเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน
ไม่รู้ ลูกรวมญาติ
ลูกรวมยากนะคะถ้ากินไปแล้วอาจจะไปเจอกันในชาติหน้า <laughs> แต่ลูกมันสวยดีนะน่ากินมากเลยอะ แต่เขาว่าของสวยงามเนี่ยมักจะกินไม่ได้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ ถ้ามันมีผลไม้ป่าไอปกติไอลิงโอ้ด้วยไหมนะ
มี
มีนะ ที่บ้านหนูนี่ยังมีลิงอยู่นะคะมันทีออกมากินเขาเรียกว่าอะไรนี่จะ
มากินกล้วยแถวๆสวนน่ะ
คือซาเนี่ย อ๋อมากินกล้วยแถวๆสวนน้องเหมียวนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะจะมาเป็นฝูงเลยนะคะ ทุกคนหนูว่าเดี๋ยวหนูจะก่อไฟแถวๆนี้เอานะคะ สิโตอยู่เป็นกำลังใจห่างๆแหลมมากเลยอะเบล <laughs> เกือบทิ่มท้องอะ หนูลองก่อไฟตรงนี้เลยไหม ที่แน่ๆเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนค่ะ จะมาก่อไฟนะคะ ปกตินะคะที่นี่ห้วยนี้นะคะ มันจะมีน้ำนิดเดียวนะคะ จะมีช่วงฤดูฝนค่ะ มันจะมาแบบน้ำป่าหรือเปล่าน้ำฝนด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเขียดด้วยนะคะ ทุกคน จะอยู่ตามซอกหินนี่ค่ะ ทีนี้หนูจะมาลอง ทำเหมือนว่าจะติดนะคะ แต่ว่าก็จะลองก่อตัวนี้ดูค่ะ ที่แน่ๆ ทุกคน อันนี้คือมีดใหม่หนูนะคะ ที่สั่งทำจากอะไรก็มีดเมืองเหนืองค่ะ ใช่ไหม <laughs> ทำไมต้องยิ้มอ่ะน้องเบล <laughs> หนูว่าลีไม่กล้ามาแล้วค่ะ ถ้าได้ยินเสียงหนู เพราะว่าหนูเป็นตัวแทนแล้ว <laughs> ทุกคน นี่ เดี๋ยวหนูจะลองใช้ไม้ไผ่ดูนะคะ ว่ามันจะติดไหมนะคะ จะลองดูค่ะ มันแข็งอยู่นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไม้ไผ่แล้วนะคะ นี่ อันนี้คือไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมาลองดู <laughs> หนูไม่เคยทำนะคะทุกคน ไม่เคยก่อไฟแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบ จะลองดูค่ะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคือแบบถ้าหนูเข้าป่านะคะ ก็คือถ้าไม่มีไฟแช็กนะคะ หนูจะทำยังไง หนูจะลองดูว่ามัน อะไรนะก่อไฟจากวัสดุธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ อันนี้คือ เตรียมเชื้อเพลิงไว้ก่อนค่ะ อันนี้คือไม้นะคะที่จะใช้ก่อไฟนะคะ แต่อันดับแรกอ่ะหนูต้องมาขุดให้มันเป็นฝอยก่อนค่ะ นี่หนูก็ จะไปฝอยให้หนูไม่ได้ <laughs> จะแทงหนูตายก่อนเนี่ย ค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็จะทำให้มันเป็นรูอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่เนี่ยค่ะ ที่ขุดเมื่อกี้ค่ะ ที่มันเป็นฝอยประมาณนี้นะคะ ฝอยเล็กๆค่ะ มันจะใส่ไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องให้มันเปียกนะคะ พอดีว่าถ้ามือเราเปียกเนี่ยมันจะ ไม่ติดนะคะ แล้วก็จะใส่ นี่ จะใส่ฝั่งนี้นะคะ ให้มันโล่งๆข้างในค่ะ คราวนี้หนูจะลองขุดดู <laughs> วันนี้ดูว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด <laughs> แน่นอน <laughs> จะลองขุดดูนะคะ ไม่รู้มันจะติดไหม ยังไม่ขุดเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน หนูว่าจะนั่ง ติดให้หนูไหมเนี่ย อุ้ยกลิ่นไหม้แล้วค่ะ <laughs> มันต้องขุดเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นไฟมันจะไม่ติดค่ะ เหนื่อยจัง หนูว่าถ้าหนูหลงป่าจริงๆหนูไม่มีไฟแช็กนะคะ หนูควรอด หิวตายก่อน <laughs> ก่อนที่ไฟจะติดนะคะ หากินผลไม้ป่าดีกว่าค่ะ ทุกคน มันได้กลิ่นนะคะได้กลิ่นไฟค่ะแต่ว่ามันยังไม่ลุกค่ะ หนูว่าหนู เอาอันนี้ให้มันลึกหน่อยดีกว่าค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ถ้าไม่ตายก่อน <laughs> อันนี้เจ๊ขอบวยก่อน พ่อไม่อยู่นะคะทุกคน ลำบากเหลือเกิน มันร้อนนะแต่ว่ามันไม่ติดสักทีค่ะ เจ็บหน้าท้องมากเลยค่ะ ใกล้ละใกล้ละ ควันออกแล้วเหรอ
กลิ่น
<laughs> อ๋อเจ็บแล้วท้อง นึกว่าควันออกแล้วกลิ่นเนี่ย ทุกคนฟังเสียงนกไปก่อนนะคะ
I could do the meal again. อ้ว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 
ทุกคน ทุกคนควันออกแล้ว <laughs> ผ่านไป2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ได้กินข้าว ไม่ละ ทุกคน มันจะได้ไหม มันควันออกแล้ว ผ่านไป2 ชั่วโมงนะคะกว่ามันจะติดนะคะ จะได้ไหม จะได้ไหม ทุกคน จะได้ไหม <laughs> อย่าดับนะ <laughs> อย่าดับนะ เย้ เย้ครับ โอ้ยไม่หน้าหนูไม่ อย่าหาทำนะคะทุกคน <laughs> กล้ามขึ้นเป็นมากแล้วค่ะทุกคนปกติอ้วนอยู่แล้วนะคะตอนนี้ แนะนำว่า เดี๋ยวจะมาหุงข้าวต่อนะคะ หุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่ <laughs> คนไม่ได้กินข้าวแล้วล่ะวันนี้ ทุกคนนี่ ก็คือ มันก็ติดจริงนะคะทุกคนนี่มันจะเป็นรอยไหม้อย่างนี้นะคะ มันเป็นอะไรอะเขาเรียกว่า ไม้มันสีกันเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน เขาเรียกว่าอะไรเมียว บอกเลย
เสียดสี
เสียดสีกันนะคะ ไม้มันเสียดสีกันนะคะมันก็เลยเกิดเปลวไฟ น้องเหมียวอย่าหัวเราะสิ ทุกคนหลังจากที่แบบเรานี่นะคะก่อไฟไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเงี้ย ทำให้ไม้มันเสียดสีกันนะคะให้มันเกิดเชื้อเพลิงค่ะกว่ามันจะได้นะคะดู <laughs> หมดแรงไปเลยค่ะแล้วก็ใช้เวลาก็นานมากเลยนะคะประมาณ 2-3 ชั่วโมง <laughs> มาตั้งแต่ 10 โมงนะคะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้วนะคะ เพิ่งก่อไฟติดค่ะ ค่ะก็ถ้าใครเข้าป่านะคะก็ จะไปทำตามก็ได้นะคะแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะคะ น่าจะอดตายก่อนที่ <laughs> จะได้กินข้าว <laughs> ค่ะกว่ามันจะติดนะคะคือเสียเหงื่อ เนาะ <laughs> เสียเหงื่อไปเยอะเลยค่ะค่ะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะน้องก็มาสาธิตการก่อไฟเวลาเราไม่มีไฟแช็กให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะแต่ว่าหนูว่าถ้าไปคนเดียวอ่ะ ก็คือนี่ก็คือช่วยกันกับน้องเหมียวนะคะแล้วก็มามีพี่อีกคนหนึ่งนะคะไม่ยอมออกกล้องค่ะคือเป็นญาติกันนะคะพอดีว่า มาเที่ยวป่าค่ะก็เลยแบบช่วยๆกันนะคะกว่ามันจะติดค่ะ ค่ะวันนี้น้องขอตัวก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย